วิววรรณรทอวดลุคชิลๆริมทะเลสวยมีเสน่ห์น่าหลงไหล สำหรับนางเอกสาววิววรรณรทสวยสับจริงๆค่ะเพราะไม่ว่าจะมาในลุคไหนๆวิวก็ทำเอาแฟนคลับใจสั่นไปตามๆกันสวยจึ้งตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ยิ่งเวลาที่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วด้วยบอกเลยว่าแซ่บมากเป็นนางเอกที่ร้อนแรงและมีเสน่ห์มากๆอย่างก่อนหน้านี้ที่วิวไปทะเลมาก็เสิร์ฟความแซ่บรัวๆเลยแล้วในลุคล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะโดยวิวมาพร้อมกับเสื้อไหมพรมสีน้ำตาลอ่อนสายเดี่ยวเอวลอยเซ็กซี่เบาๆสวมกางเกงขายาวสีเขียวอ่อนสวมแว่นตาเพิ่มความเก๋ลุคนี้แม้จะดูชิลๆแต่ขอบอกเลยค่ะว่าดูสวยแพงมากๆไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ดูสวยและมีเสน่ห์น่าหลงไหลเป็นลุคเดินริมทะเลที่ดูชิลๆแต่ว่าสวยหรูและดูแพงมากๆใครเห็นก็ใจบาง